เฮ้ยโค้ดของที่สั่งมาจะได้ไหมวะ
รอได้ไหมยังอ่ะ
ยังเลย
แต่ชุดที่ขายดีนะ
ช่วงนี้ขายดี
ชุดที่ขายดี
อืมอืมอืมเพราะว่าคน stream กันเยอะเนาะ
ใช่มีคนเริ่มมา stream เยอะ
โอ้โหได้ดู stream คนนั้นป่ะโอ้โหน้องคนนั้นแจ่มมาก
คนที่นัดชอบ donate ให้เขาใช่ไหม
ไอ้ donate ตรงๆไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันขึ้นจอเดี๋ยวเขารู้หมด
เวลา donate ต้องระวังนะไม่ได้ไปใช้เป็น iHAVECPU ไป donate อะ
เอ้ยใช้อย่า
เกิดขึ้นว่าแฟนเพจ iHAVECPU donate นี่ยุ่งเลยนะ
เฮ้ยใครเขาจะทำอย่างนั้นกัน ต้องบอกไอ้พวกแอดมินอะแอดมินมันชอบแบบเวลาคอมเมนต์บางทีมันลืมเปลี่ยน account ไง
ไอ้บาสใช่ไหม
เออ
โอ้ตัวแสบเลย
แบบพิมพ์แบบชอบจังเลยครับอะไรเงี้ยแล้วเป็นเป็นชื่อเพจมันไม่ดี
ตัวแสบเลยตัวแสบเลย
ใส่ไม่ดีเลยนะ
ลูกค้าไม่ค่อยมีวันนี้
ส่วนใหญ่คนเดียวที่เขาสั่งออนไลน์
อ๋อเหรอ
เออเขาสั่งสเปคแล้วเดี๋ยวแบบพอเราประกอบเสร็จเดี๋ยวเขาเข้ามารับ
เดี๋ยวนี้หน้าร้านกับออนไลน์เราขายสัดส่วนเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้โห เยอะพอๆกันเลยนะเรียกว่าแบบไม่รู้จะใช้เงินยังไง
เฮ้ย
เอ้ยจริงๆสองวันนี้ไม่เจอเมียมาเลยนะ
โหพวกขายขายดีเขาของ
โอ้โหนับเงินนับเงินอยู่หลังบ้านออกออกไม่ได้
จริงๆหลักๆคิดว่าตั้งแต่เราเปลี่ยนแมวนางกวักมาเป็นแมวกล้ามเนี่ยรู้สึกว่าแบบเรียกเงินให้ส่งพลังขึ้นนี่ลูกค้าปะ
ไม่นะเหมือนโจรมากกว่าน้องดูแต่งตัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขโมยของปะวะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
นี่คุณกำลังหาอะไรอยู่อยากได้อะไร
ไม่ผมดูการ์ดจอ
อ่ะการ์ดจอไหนอ่ะการ์ดจอไปดูการ์ด
อากาจออามา
การ์ดจอการ์ดจอการ์ดจอ
จอหน่อย ตัวไหนชอบตัวไหนอยู่
ดูเนี่ยยี่ห้อเนี่ย Zotac ไว้อะครับ
อ่าหยิบมาอ่าโอเคแนะนำให้เลยนี่คือการ์ดจอ
อ่า
ครับ
GeForce อาร์ ที เอ็กซ์
อ่า
อ่ะขึ้นชื่อว่า
อ่า
GeForce ดีอยู่แล้ว
อันนี้ราคาดีด้วยแค่ สามพันหกร้อย ดูนะครับ สามพันหกสิบ บาทอันนี้ขอตังค์ที่บ้านมาเท่าไหร่
สามพันครับ
อ่าพอดีเลยนี่ สามพันหกสิบพอดีเลย
ขายหกสิบขายหกสิบคุณดูจุดเด่นอย่างแรกคือตัวกล่องเนี่ยสีสวยเห็นไหมปริ้นปริ้นดี
อ่า ครับผมโอ้โหสีเขียวกับเหลืองนี่ตัดกันสวยงาม
เห็นไหมสวย
นะ
ครับ
แล้วลองดมนิดนึงดม
ครับผม
กระดาษเขาใช้กระดาษคุณภาพดีจริง
เออของดีของดีนี่นี่สิบสองกิกที่บ้านพี่กิกเดียวยังไม่มีเลยนะ มีรู้นี่ตายเลย
ใช่อันนี้สิบสองกิกแล้วบางทีลุ้นบางรุ่นจะมีฟอยล์
นี่สิบสองกิกเลย อ่า
จะเป็นการ์ดพิเศษ เอส เอส อาร์
อ่
ฮะ
บอกว่าจะเป็นฟอยล์
า
ไปครับไปไปไปลอกคอกันครับ
อ๋อ
ปกติพันฟอยล์เอา เดโก้มาฟอยล์อ่าแกะหน่อยแกะหน่อยอ่า
อ่านี่ ให้น้องเขาดูหน่อย
อ่าอ่า
อ๋อฮะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า
พี่พี่ครับ
ทีนี้เราดูข้างในต่อ
อ๋อไม่ใช่ฮะกล่องอยู่ตรงนู้น
ไม่โอ้โหเนี่ยเราไม่มีความรู้
นี่ไงตรงนี้มีฟลอยอยู่นี่วิบวับอยู่ขนาดนี้
นี่เขาดูขอบ เห็นไหมเขาโดนบุดีเห็นไหมแล้วกาวเขาใช้กาวดียูหูมั้งลองดู
อ๋อ
มือใหม่แรกๆเป็นอย่างนี้ไม่เคยดมอย่างนี้นะ
มีอย่างอื่นให้ดูไหมฮะอันนี้การ์ดจอก็ก็พอแล้วครับ
เออไม่ดู เอาไปทิ้งดิไม่ต้องโก
โอ้โหไม่ได้ใช้ของไม่ใช้โอ้ไป
ไปทิ้งไปทิ้ง
อันนี้อะไรครับอันนี้
บางทีเล่นเกมถูกไหมบางทีมันมีแพ้แล้วหัวร้อน
อ่าหัวร้อน
นี่คือพัดลมเป่าหัวแล้วบางทีตัวเดียวเอาไม่อยู่นะเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสามเนี่ยเป่าได้สามคน
คุณไปสอนลูกค้างั้นไม่ได้น้องเคยดู Mortal Kombat ไหมเกมต่อสู้เลยนี่อันนี้เนี่ยเป็นพัดลมที่ทำเป็น signature เกี่ยวกับตัวละครชื่อ Sub-Zero Sub-Zero เนี่ยเป็นตัวที่ใช้พลังความเย็นใช่ไหม
อ่า
อันนี้เลย Sub-Zero
ไม่ใช่มันพัดลมกันหัวร้อน
เฮ้ยมึงเชื่อกู
มันมีบางคนไม่รู้เรื่องเอานิ้วไปจิ้มพัดลมบางคนไลฟ์อะไลฟ์คนดูเยอะเลยเอานิ้วจิ้มโดนพัดลมก็มี
เออ บ้าก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกโอ้โห
มีมีคนอย่างนี้อยู่
ไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกครับก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้
มุกกุ้ยมุกกุ้ยมุกกุ้ย เพราะฉะนั้นที่ตัวนี้ดีจริงพัดลม
ครับยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้ครับ
ฮาตาริมั้งฮาตาริหรือไง Cooler Master
อ่า
อ๋อคู Cooler Master
นี่ยังไม่ได้ธรรมดา X ไอ Intel
อ๋อครับครับ
อืม
สั่งกันด้วยเสียงฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยที่บ้านผมก็สั่งงานด้วยเสียงเหมือนกัน
พัดลมเหรอครับ
เมียเมีย ไปล้างจานครับอะไรอย่างงี้
อ่ะ พอละผมเป็นเจ้าของที่นี่
อ๋อเหรอครับผมแม่แล้วเราก็เล่นกันอยู่ตั้งนาน
พอละ
ผมจะรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ไหมผมมาหาคุณ
อ๋อ
เออ
บ้าบอคอแตก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะ แล้วก็วันนี้เป็นเทปพิเศษ มีมีแค่
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับวันนี้มีทั้งพี่ Natty นะครับแล้วก็พี่
ครับ ผมดู
Kodey นะครับผม
ไม่ผมดูได้ เขาไม่พูด
นี่คือ character เขา
เออเขาไม่พูดสักทีไง
บางคนเชื่อว่าเฮ้ยพวกคุณชอบไปบูลลี่แนทถามว่าแนทพูดผิดบ้างพูดตะกุกตะกักบ้างจริงไหม
จริง
เออจบจบ
เขาไม่ได้จะพูดผมอะไรเขาบอกว่าเขาก็ เสือร้องไห้จะมาครบไหมมีคนถามมาก
อืม
ครับ
คาโตะก็มาพีเอเจ็ดวิก็มา
เออ
วันนี้ได้อีกสองคนมาพี่
ครับผม
Kodey กับพี่ Natty มาครบแล้วที่ iHAVECPU รามอินทราครับ
เอ อ
มาทำอะไรสองคนนี้วันนี้มาทำอะไรฮะ
เอาตรงๆเลยนะก็เหมือนที่เบื้องต้นที่คุณเห็นนะผมโง่คอมไม่รู้เลยเลยก็เลยต้องมาหาให้เปาช่วยหน่อยครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม
เพราะอยากต่อคอมเพื่อไปเล่นเกมแล้วก็ทำ stream เกม
อ่า
อ๋อ stream เกมอย่างพี่แนทก็เหมือนกันเพราะพี่แนทเขาก็
ใช่ใช่ใช่
stream เกมอยู่แล้ว
ผม stream เกมอยู่แล้วแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องว่าพัดลมดังแล้วก็ถูกคนดูแซว
พัดลมดังอ๋อ อ๋อบูลลี่เลย
เก็บมาน้อยใจ
เจ็บมาน้อยใจอยากได้เครื่องที่มันแบบเงียบๆระบายความร้อนด้วยน้ำไม่มีเสียง
เออ
ไม่เสียง
รบกวน
อ่า
เข้าไปอ่ะ
อ่าที่จริงแล้วมันก็เงียบได้ของพี่ครับไม่ต้อง stream ไม่ต้อง stream
อ๋อเขาจริงสินะ
เออ
ทำไมคิดไม่ได้วะไอ้กลับไว้
เหมือนถ้าสมมติว่าคุณบอกว่ากลัวยอดขายไม่ดีก็เลิกขายอย่างนี้หรอมันไม่ได้นะมันต้องทำต่อนะข้าวเพิ่มอย่าไม่ต้องขายนะเอาข้าวก่อน
ไม่ใช่
เอามา
ข้าวไม่ได้นะเลิกปลูกไหมไม่ได้มันก็ต้องปลูกต่อ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องขายไหมข้าวหอมมะลิตามมะปรางหวานสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งครับ
อืม
เขาขายข้าวตลอดเวลาเลยว่ะ
ใช่รวมส่งนี่อยู่ในจิตวิญญาณยิ่งกว่าขายคอมอีกฮะที่จริงแล้วเปิดร้านคอมบังหน้าแล้วก็ขายข้าว
เออว่ะ
โอ้ลูกโอ้
โอ้ ลูกรักเลยเหรอ
ลูกหลานโอ้ อ้าวพอ
หลักๆแล้วพี่เขาสองคนก็จะมาคอมพิวเตอร์สักสองเครื่อง
ครับผม
ใช่
นะ
เพราะว่าการซื้อคอมของผมเนี่ยคือการที่วิ่งไปหาร้านคอมแล้วให้ผู้ชำนาญจัดให้
อืมเรื่องงานประกอบประกอบอะไรอีกการเสียบสายการลงโปรแกรมอะไรอย่างนี้หรือว่ามีปัญหาในการใช้
ใช่
ทำไมเขาเอาทำได้บ่อยตรงนี้ทำไมวะ
งาน ไม่ทำได้ครับอันนี้ storage
โทษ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 
เออ
พอดีฮะคนซื้อเจอคนขายก็ปิ๊งกัน
ครับผม
ได้คอมกลับบ้านไปคนละ
เออ
อ่า
เครื่อง เรียบร้อยแล้วคุยสเปคอยู่ตั้งนานกลายเป็นคอมเครื่องนี้เลย
อย่างแรกก็คือสวยมากเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็เงียบแบบที่แนทชอบ
ใช่ครับผม
อย่างนี้คิดว่าปมด้อยที่มีอยู่เรื่องการไลฟ์เกมแล้วโดนคนบูลลี่เรื่องพัดลมจะหายไหม
จบแน่นอน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยพัดลมรูแค่นี้
โอ
ใบ้ใบพัดหักด้วยก็เก๊ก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 
อ๋อถ้าเป็นพัดหักมันจะแบบดังแก๊กแก๊กแก๊กเพราะลมมันใหญ่ขึ้นใบพัดไม่จำเป็นต้องหมุนแรงมันก็
เออ
อืม
สามารถที่จะสร้างลมได้มหาศาล iHAVECPU จัดให้รวมถึงผู้สนับสนุนหลักของพวกเรา Intel ปิ้ง อ่า ASRock ปิ้งอ่า
ครับผม
อืม
XLR แปด
เฮ้ย
อืม
อ่า Alpha Cool
อ่า
อืม
Cooler Master
อ่า
อืม
Zotac
อ่า
ครับนี่คือผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ iHAVECPU แล้วก็ในคอมเครื่องนี้ด้วยต้องถามภายนอกก่อนว่าชอบไหม
อ่า
สวยเปิดปุ๊บก็รู้สึกสบายใจปั๊บรู้สึกตัวเองเปลี่ยนบ้านให้ไปเป็นร้านเกม
อืม อ่าเออใช่ใช่ใช่
รู้สึกดีขึ้นเลยทันที
มันมีไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างงี้ครบๆซี
ครับผม
พี ยู ก่อนเลย Intel Core ไอ
ครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์
ขอให้เจ็ดครับ
เอฟ
อืม
อืม
แปด Core สิบหก Thread ห้าจุดหนึ่ง
ของดี
เหลือกินเหลือใช้สตรง
อืม
ของดี
ครับผม
stream เล่นเกมดูหนังพอพรเอ่อเอ่อ
อ่าเจริญพร
เจริญพรเจริญพรนะแล้วก็เมนบอร์ดเป็น
อ๋อครับผม
ASRock แซด
อ่า
ครับผม
สี่เก้าศูนย์ Steel Legend ก็เป็น
ครับ
ฮะ
บอร์ดระดับสูงของ ASRock เลยมีไฟ อาร์ จี บี ตรงเมนบอร์ดเห็นไหมฮะนี่
อืมสวยงาม
อืมครับผม
สวยงาม แรมนี่เยอะมากนะครับ สามสิบสองกิกสิบหกกิก
เลยครับโอ้ของดีของดี
สองแถวนี่บัสสามบัสสองนะครับ จากยี่ห้อ PNY ในตระกูล XLR แปด
ว้าว
อ่า XLR แปด สนับสนุนโดย Doraku นั่นเอง ชุดน้ำที่ผมบอกไปฮะคือจริงๆแล้ว CPU เขาก็แถมพัดลมมาแต่มันอาจ
อู้
อ่า
จะแบบไม่สวยอะไม่เพียงพอ
อ่าอาจจะแบบ
อ่าครับผม
มันไม่
ขอเติมหน่อยเติมหน่อย
เติมไหนเติมหลังร้านเลยไหมฮะ
เติมเอาพอแล้วครับโดนไปสองโดนไปสองหลุมแล้วครับโทษทีนี่คือ Alphacool Ice Bear Aurora
ไอซ์แบร์
สองสี่ศูนย์ CPU Digital อาร์ จี บี ชุดน้ำระบบปิด อันนี้หม้อน้ำก็จะวางบนอย่างนี้ครับพัดลมสองตัวระบายความร้อนฮะ นี่พัดลมอาร์
โอ้สวยงาม
จี บี The Cooling Company คือ Alpha Cool เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตแต่ระบบระบายความร้อนเท่านั้น ใช่ฮะ
โหเอกอุด้านนี้
จริงๆมันเป็นน้ำมันจะดีตรงที่ว่ามันไม่แสบคอ
ใช่
หาอ๋อ
มันไม่แสบคอ
อ๋อ
อ๋อผ่านน้ำครับผมมันไม่แสบ
ฝาดน้ำมันสบายกว่า
อืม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 เข้าใจครับเข้าใจครับ
คอนะฮะแล้วก็โดนโดนเม็ดขึ้นไปนี่เรื่องเลยฮะ
อันนี้ต้องเติมน้ำบ่อยไหมฮะ
ไม่ต้องเติมฮะ เป็นระบบปิด design in เยอรมัน
โอ้
อืม
ชุดน้ำก็จะใส่อยู่ตรงนี้ครับ
เห็นแล้ว
อ่าระวังโดนพัดลมนะครับผม
นี่ชุดน้ำ ไม่โดนฮะเมื่อกี้โดนไปแล้ว
ไม่เอาแล้วนะหนูพัดลมไม่เอาแล้วนะ
ยัง เพราะ sync กันหมดเลยไฟของเคสไฟของชุดน้ำเนี่ย sync กันหมดแล้วยิ่งกว่านั้น หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเออ
การ์ดจอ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 
การจอเออการจอหน่อยการจอหน่อย
การ์ดจอที่เด็ด
การ์ดจอเป็นตัว ZOTAC GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์
ของดี
หายากแรมแปดกิก จี ดี ดี อาร์ หก เล่นเกมก็ สอง เค สบายๆปรับสุดได้ทุกเกม
เนี่ยผมชอบตรงนี้เลยผมจะได้ไปเล่นเตอร์ตีแบบปรับสุดแล้วก็อย่างนึงที่ผมอยากไปเล่นเลยที่ผมได้ตัวเนี้ยไปผมไปเล่น
อ่า
solitaire เวลาไพ่ตอนจบไพ่บางทีมันหงุดหงิด
ไอ้ เรียงเรียงปุ๊บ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 
มันไม่สวย
ไม่ขายไม่ขาย
ไป
นี่การ์ดจอใส่ตรงนี้ฮะเป็นตัวสองพัดลม Twin Eight Zotac ตรงนี้ gaming มีไฟ
ชอบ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 
ตรงนี้ด้วย
ผมได้ยินมานานแล้วครับว่าร้านเนี้ยหาของยากเก่งพันบุรีรัมย์มีไหมฮะ
ครับว่า พันพันบุรีนะ
หมายถึงว่าการ์ดจอที่แบบผลิตจากบุรีรัมย์
ไม่มี
ไม่มี
อันนั้นเป็นอีกอันหนึ่ง
อ๋อขอโทษครับ
ไปก่อนนะเอา
เฮ้ยเอากลับมาก่อน
การ์จอการ์ดจอการ์ดจอมาก่อนก็คือเรียกได้ว่า
ครับผม
CPU ก็แรงเมนบอร์ดก็สวย แรมก็เยอะการ์ดจอก็โหด
ครับผม
Power Supply Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู เอ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ อันนี้ก็เป็นแหล่งจ่ายไฟของเครื่องนี้ เจ้าตัวนี้ไม่มีหรือไม่ดีก็ทำให้อุปกรณ์อื่นพัง
จริงๆ
อืม
อ่า
ครับอันนี้ผมเปลี่ยนบ่อยมากเลยเมื่อก่อนเพราะว่าผมมาเปิดโหลดบิตอะไรเยอะ
ใช่ฮะ อ๋อโหลดโหลดอะไรฮะ
เอ่อไฟล์งานจากเพื่อนเพราะว่าส่ง movie กันมามันใหญ่
อ่า
อืมประกันสามปี
อ้าว Cooler Master นะ
Cooler Master อันนี้เขาไม่ให้แค่
ดูไว้
power มาด้วยนะเขาให้เคสมาด้วยเอช
อืม
ห้าร้อย พี Mesh นะครับ ที่จริงแล้ว Cooler Master ผลิตเยอะฮะฮะ
ดูดีมากภาพรวมสวยเลย
ดูดีมากคือพัดลมข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะแค่สองตัวแต่เมื่อกี้เห็นพี่โค้ดเห็นว่าพัดลมมันใหญ่เลยได้จะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร
อืมอืม
storage หน่วยความจำหลักจะเป็นตัว
ทำได้ตัวนี้ซึ่งทำได้ตัวนี้พกง่ายสองเท
thumb drive
สปอนเซอร์เขาร้องไห้แล้วตอนนี้
หยอกครับหยอกหยอก
XLR8 ครับจาก PNY จาก Dolaco เช่นกัน ตรงนี้จะเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์ประกันห้าปี write สามพัน read สามพันห้าร้อย เมกปกติเนี่ยฮาร์ดดิสก์ทั่วไปเนี่ยที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆเนี่ย read กันแปดสิบเมกนี่ สามพันห้าร้อย ต่างกันสามสิบกว่าเท่า
ยิ่งเวลาเราเอาไปทำงานวิดีโอนี่สบายเลย เพราะว่า movie มันใหญ่
สบายฮะใช่ฮะแต่ว่าความเร็วหนังก็เท่าเดิมฮะต้อง skip เอาเองฮะ
อ่า
เนาะ
อ่า
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้อยู่กับความเร็วหนังครับ อยู่กับความเร็วเราความเร็วเรา
แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อีกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์จะเป็นของตัว Seagate Barracuda ขนาด
อืม
หนึ่งเทแต่ถ้าความจุเครื่องนี้จะสองเทหนึ่งเทตรงนี้ลง
ยอดเยี่ยม
อืม
Windows ลงโปรแกรมอีกหนึ่งเทเอาไว้เก็บข้อมูล
เออ
XLR แปด เนี่ยจะคุมทั้ง Memory ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้หน่วยความจำหลักอันนี้หน่วยความจำสำรองจบเรียบร้อยครับเครื่องนี้ถ้าถามจะถามมูลค่าเท่าไหร่น่าจะมีเกิน แปดหมื่น เพราะว่าการ์ดจอปัจจุบันก็ สี่หมื่น กว่าแล้ว
โอ้โหเพื่อใครสนใจดูอยู่อยากมาได้หล่อๆแบบนี้บ้างก็ติดต่อ ทาง iHAVECPU ได้
I have
อ่า
เลย
ใช่ที่จริงแล้วผมไม่ได้จัดแต่เครื่องแพงๆโหดๆอย่างนี้นะถูกๆกว่านี้ก็ทำได้
สองหมื่นได้ไหม
อ่า
หมื่นหนึ่งก็ทำแล้วแต่งบประมาณของลูกค้าและแล้วแต่ความชอบแล้วแต่การใช้งานว่าคุณจะไปใช้งานอะไรประมาณนี้ก็เรียบร้อยฮะก็ถือว่าครบทั้งเสือร้องไห้แล้วทั้งทั้งพี่คัตโตะทั้งพี่เอ็ดดี้แล้วก็วันนี้พี่
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
Kodey แล้วก็พี่ Natty ตาคุณละผมพูดเยอะแล้ว
ขอบคุณด้วย iHAVECPU ที่ให้คำแนะนำดีๆขอบคุณ
ขอบคุณนะครับผม
อ่าขอบคุณครับฝากติดตามพี่
ป้ามากนะครับ
Kodey กับพี่ Natty ด้วยเพราะพี่ Kodey กำลังจะ stream เกมในเร็วๆนี้ส่วนพี่
ครับผม
Natty เนี่ยก็มีเพจอยู่แล้วเพจ
ครับผม
Natty เสือร้องไห้อยู่ตรงนี้ปิ้ง
ไลฟ์อยู่แล้วครับนี่
อ่า
สุดท้ายฝาก iHAVECPU ด้วยครับฝากกด subscribe แล้วก็ฝากดูทุกคลิปของ iHAVE ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครเดี๋ยวเจอกันครับครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเฮ้ยแล้วแล้วระบบที่แจกข้าวนี่ยังมีอยู่ไหมฮะ
subscription อะนะ
ขอบคุณครับไง
เออเขาไหม
ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทครับผมไปส่งข้าวให้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละถุงฮะ
ของดีของดี
ใช่
ของดี
subscription อาทิตย์ละพันฮะ
ไปละไปคุยกับเขาเยอะเลยบาย
บ๊ายบายเจอกันครับผมสวัสดีครับ
บาย